สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับรถ Mitsubishi l200 cyclone ของผมเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะครับได้โอกาสนะครับพอดีมีการถอดเปลี่ยนตัวล้ออะไหล่นะครับทุกคนนะครับก็เลยจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนนะครับว่ามันเปลี่ยนแบบไหนนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะครับแล้วจำไม่ได้นะครับทุกคนก็ให้ดูคลิปนี้นะครับก็นี้จะเป็นล้อของผมที่ถอดออกมาแล้วนะครับจริงๆวิธีถอดกับวิธีใส่คือวิธีเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่นะครับก็คือมันจะอยู่ด้านใต้รถนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนดังนี้ครับ ในส่วนแรกเนี่ยเราก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับจะเป็นตัวถอดนะครับอันนี้ผมไปเอาของ Ford Everest มานะครับทุกคนปี 2015 มั้งนะครับ Ford Everest ผมนะครับก็จริงๆอ่ะของตัวที่ติดรถมานะครับมันหายนะครับทุกคน ก็รถมันนานแล้วนะครับผมก็ไม่เคยเห็นพ่อผมเปลี่ยนนะครับใช้รถมา30กว่าปีนะไม่เคยเห็นแกเปลี่ยนสักทีจนแกเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็นี่ครับอุปกรณ์เราก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีตัว เหล็กที่สำหรับถอดนะครับอันนี้ก็จะมี2อันนะครับอันนี้ของ Ford นะทุกคนไม่ใช่ของรถคันนี้นะต้องย้ำอีกทีนะครับแล้วก็จะมีตัวด้ามหมุนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวร่องสำหรับเสียบเข้าไปกับตัวแกนแล้วก็หมุนนะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับให้เราประกอบด้ามที่1กับด้ามที่2ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับในตัวด้ามเองนะครับก็จะมีร่องนะครับเสียบเข้าแบบนี้อันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับทุกคนจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ ก็นี่ครับเสียบเข้าไปนะครับทุกคนมันก็จะมี ร่องสลักนะครับที่ตรงกันนะครับถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะตรงกันนะครับแล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ ก็ใช้แรงนิดนึงครับ อันนี้ผมมือเดียวก็ยังทำได้นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของด้ามหมุนเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีร่องอยู่นะครับใส่ต่อกับตัวปลายของตัวเหล็กแท่นที่2นะครับนี่ครับมันก็จะมีรูเสียบเข้าไปนะครับรูสี่เหลี่ยม เดี๋ยวมาลองทำกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านใต้ท้องรถนะครับทุกคนจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับมันมีตัวแผ่นเพจนะครับแล้วก็มีตัวโซ่ที่เราจะต้องหมุนในตัวด้ามด้านบนนะครับ เพื่อที่จะให้มันเขาเรียกอะไรนะขึ้นลงครับเราปรับได้หมดนะครับถ้าเราจะถอดเราก็ต้องเอาลงนะครับถ้าเราจะเอากลับมาล็อกไว้เหมือนเดิมเราก็จะต้องดึงขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวร่องนะครับเราสังเกตนะในตัวร่องมันจะมีนะครับตัวเบ้าที่จะสวมเข้าไปสำหรับหมุนนะครับ ก็จะเป็นสลักแนวแกนเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสลักนะครับทุกคนนี่ครับสังเกตนะสลักจะตรงกันนะครับ เราต้องใส่ให้ตรงนะครับมันถึงจะหมุนได้นะครับทุกคนนะครับ ใส่เสียบเข้าไปให้เข้ากับล็อกมันพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวด้ามนะครับที่หมุนนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับอันนี้จะหมุนคลายออกมาเพราะว่าผมต้องใส่กลับคืนนะครับถอดออกมานะครับทุกคนก็หมุนไปเลยครับหมุนจนกว่ามันจะชนกับพื้นนะครับ จากนั้นเราก็นำล้อนะครับ ที่เราจะใส่กลับคืนครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจที่จะล็อกครับ เสียบเข้าไปข้างในก่อนนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปในร่องเลยครับ ก็เดี๋ยวพอใส่เข้าไปในร่องเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ให้มันเข้าล็อกนะครับ เราถึงจะยกขึ้นได้นะครับ เราสังเกตนะครับ มันก็จะมีล็อกนะครับ ก็แผ่นเพจมันจะมี2ด้านซ้ายกับขวานะครับ ก็คือจะเป็นขา2ขานะครับ เกี่ยวยกขึ้นนะครับ เราต้องเสียบให้เข้าร่องนะครับผม ก็นี่ครับก็จะเป็นลักษณะที่มันเกี่ยวเข้าร่องจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็หมุนขึ้นไปเลยครับ ถ้าสมมุติว่ามันจะหลุดนะครับ ให้เราหมุนเข้าไปให้มันตึงก่อนนะครับ แล้วค่อยจับให้มันเข้าร่องก็ได้ครับ แล้วค่อยหมุนนะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับ ครับ แล้วก็ทำการหมุนตัวล้อขึ้นนะครับ ก็หมุนไปทางขวานะครับ ทุกคนนะครับ ก็ซ้ายถอดขวาใส่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใส่กลับคืนนั่นแหละนะครับ ก็หมุนเลยครับ หมุนให้สุดเลยครับทุกคน พอเราหมุนสุดแล้วนะครับ ให้เราขยับดูล้อนิดนึงนะครับ ว่ามันแน่นดีไหมนะครับ ของผมก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ใช้ได้ครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีใส่นะครับ ตัวล้ออะไหล่ของ Mitsubishi นะครับ L200 cyclone นะครับ ปี 90 นะครับ ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม ก็ในคลิปถัดไปมีอะไรฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ